ย กลัวเป็นข่าวเหรอ ฮะอาจารย์น็อต กลัวเป็นข่าวเหรอเรามันคู่สบู่ให้ งวดหน้าสีดำค่ะ ฮานอยใครไม่ทันแคปนะ เอ่อจริงๆถ้าคนไม่เคยบูชาอะไรเลยอยากปังเนี่ยมีสองอย่างให้เลือกค่ะหนึ่งหินถูกหวยสองเหรียญปู่ค่ะรุ่นไหนก็ได้เกี่ยวกับปู่รุ่นไหนก็ได้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณอัมพายหินถูกหวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีใช่เลยค่ะสมัยก่อนไลฟ์ไปแกะสิวไปน้องหนึ่งอ่ะรักนะคะชอบน้องหนึ่งมากดูตลอดขอบคุณพี่พิญญาพัฒน์นะจ๊ะ เออแต่ก่อนไลฟ์ไปแกะสิวไปนะลูกค้าแกงหนูแหละไลฟ์ไปแกะสิวไปบีบสิวไปเรียกแท็กไปรษณีย์งวดที่งวดที่แล้วได้สามตัวตรงสาธุค่ะคุณธารยา สาธุปังๆน่ารักอ่ะมีหยอกๆกันเนาะคู่จิ้นเก่าหนูไงพี่ พี่สวาคู่จิ้นเก่าหนูไงจักหายไปเสียไปใส่ระบุเมียดาเหรอวะ เหรียญปู่วางยังไงถึงถูกต้องคะได้เลยค่ะ เหรียญปู่เนี่ยลูกค้าใส่พานแล้ววางตั้งไว้บนโต๊ะแบบนี้ได้เลยค่ะ แผนพลิกดวงชะตาไปทำพิธีวันไหนจริงๆอะรอบนี้หนึ่งน่าจะไปเองวันพฤหัสค่ะ กำไรอนันต์ทรัพย์บูชามาแล้วใส่อยู่สวยมากขอบคุณแม่มากๆเลยค่ะ ขาวใส่ทั้งตัวเลยสวยมากขอบคุณพี่ดวงพรนะคะ ตัวยังไม่ขาวเท่าไหร่ค่ะพี่ ขาวไหม ขาวไหม ไม่ขาวหรอกเนาะ
ไม่เราออกเหลืองไงเราออกขาวเหลือง
ตากแดดซุมือ บ้านหนูเป็นคนเป็นคนผิวเหลือง
เหลืองทั้งบ้าน
ดีซ่านค่ะ เป็นดีซ่าน เหลือง ติดเหลืองอะวนเครื่องรางหนึ่งรอบเดี๋ยวจะวนแนวทางให้วนเครื่องรางหนึ่งรอบนะคะใครอยากได้เสื้อปู ใครอยากคิดถึงแม่หนึ่งไลฟ์ทุกวันนะคะได้เลยพี่ดวงนภัสจากนี้จะไลฟ์ทุกวันเอาให้พี่เบื่อไปเลย ใครอยากได้เสื้อปู่นะคะใครอยากได้เสื้อปู่ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรี ปกติหนึ่งปล่อยอยู่สี่เก้าเก้าค่ะมีตั้งแต่ S ถึง สี่ เอ็กซ์ แอล มีตั้งแต่ไซส์ S ถึง สี่ เอ็กซ์ แอล ทุกไซส์ราคาเดียวกันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีทุกไซส์ราคาเดียวกันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีใครอยากได้เสื้อสองเก้าเก้าค่ะสองเก้าเก้าอันนี้เพจจริงค่ะแม่ตีแม่ตีคุณตีหรือคุณทีนะคะ ร้อยใหม่ได้ไหมร้อยใหม่ได้ค่ะขอเช่าเหรียญมหาโภคทรัพย์ได้เลยค่ะคุณพงษ์ปฐม บูชาปู่กับทูบส่งให้พ่อที่กัมพูชาจุดครั้งแรกพ่อถูกเลยสามแปดสาธุด้วยค่ะโอ้โห
ปังมาก
ปังมากบูชาเหรียญปู่มาแล้วปังมากขอบคุณมากๆค่ะคุณลุงทิวากำไรปู่อนันตทรัพย์บูชามาสวยมากๆค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณณวพันธ์นะใครอยากได้เสื้อ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะ อ่ะเดี๋ยววนหนึ่งรอบนะคะแล้วเราก็จะไปที่แนวทางฮานอยและลาวนะจ๊ะ เหรียญปู่รุ่นนี้คือรุ่นมหาโภคทรัพย์ลูกค้าที่บูชามาจะได้ร่วมสร้างองค์ปู่ด้วยกันจะได้เฮงปังหมานด้วยกันใครที่เขาคือคนเก่งของคนดีๆใจสัมผัสได้ถึงความกตัญญูขอบคุณแม่มนนะคะ ใครอยากบูชาใครอยากร่วมสร้างองค์ปู่สองร้อยเอ่อหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีรุ่นมหาโภคทรัพย์ค่ะทรัพย์สินสมบูรณ์นะคะ เหรียญปู่รุ่นรวยมหารวยรุ่นโคตรรวยรุ่นนี้นะคะจะเน้นในเรื่องของโชคลาภค่ะโชคลาภปู่อนันตทรัพย์ปู่ไอปู่อนันตนาคราชหนึ่งเมตตามากๆและเน้นในเรื่องของโชคลาภใครขอด้านโชคลาภค้าขายเงินทองปังทุกคนใครอยากหมดหนี้หมดสินบูชาปู่เลยค่ะขอพรอะไรไม่สำเร็จไม่ได้ไม่เฮงไม่ปังมาขอปู่หนึ่งเลยนะคะใครอยากบูชาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ แหวนปู่ค่ะลูกค้าจ๋าแหวนปู่ใครอยากได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะแหวนปู่ กำไลอนันตทรัพย์ค่ะปกติหน้าร้านปล่อยอยู่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทฮะ ฮะ ฮะ
ไอแนนมันถามไปไหนมา
อ๋อ กำไลอนันตทรัพย์ปกติห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้หนึ่งเปิดให้ในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีขอบคุณแม่รัตนาพรรักน้ำหนึ่งรักแม่น้ำหนึ่งติดตามมาเกือบสองปีแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะอยากถูกหวยบูชาหินถูกหวยสวัสดีค่ะแม่หนึ่งคนสวยอีแจ๋มให้กูด่าแก <laughs> ทูบหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะหินถูกหวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะปีเสียดูซับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะปีเสียหยกสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะปีเสียเดี่ยวได้แดงสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะมหาเศรษฐีสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะทุกรายการแถมทูบให้นะคะเซรั่มหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีและแถมสบู่ให้เซตนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีค่ะ พิธีสวดพลิกดวงชะตาใครอยากทำหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทน่าจะได้อีกไม่ถึงสิบคนนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทนะ ใครอยากเป็นตัวแทนสบู่นะคะกับเซรั่มเดี๋ยวหนึ่งจะเปิดรับตัวแทนแล้วนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะเปิดรับตัวแทน ใครอยากเป็นตัวแทนเตรียมตัวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวตอนช่วงบ่ายๆจะมาจุดธูปน้อยกับเราให้นะคะเดี๋ยวขอให้แคปน้อยก่อนนะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะจ๊ะใครทักไปหาลูกค้า นั่นคือมิจฉาชีพลูกค้าจ๋าฮานอยเย่ๆด่าแล้วถูกหวยแท้วันนี้เออมึงถูกหวยเนี่ยอีแจ่มมึงรอดูเลย ฮานอยฟันเจ็ดค่ะลูกค้ามีเจ็ดแน่นอนค่ะเน้นเจ็ดสี่ เจ็ดเก้า สี่เก้าค่ะเน้นเจ็ดสี่ เจ็ดเก้า สี่เก้าค่ะลูกค้าใครที่แคปหน้าจอแล้วนะคะขอให้เฮงให้ปังให้หมานใครแคปแล้วกดเจ็ดขึ้นมาให้ด้วยใครแคปฮานอยแล้วกดเจ็ดขึ้นมาให้หนึ่งสักห้าคนหนึ่งจะไปต่อที่แนวทางลาวพัฒนาให้ค่ะอยากไปกราบปู่ถึงที่ค่ะจะถูกหรือไม่ถูกก็อยากไปสาธุด้วยค่ะพี่บุ๋มมารดาพารวยขอให้พี่บุ๋มได้สมปรารถนาเดินทางมาหากันนะคะมาเจอกันนะจี้ปู่ทักขอดูกับแอดมินได้เลยนะคะใครแคปแล้วกดเจ็ดขึ้นมานะคะลูกค้าจ๋าใครแคปแล้วกดเจ็ดขึ้นมานะฮานอยขอคนกดเจ็ดห้าคนหนึ่งไปลาวให้เลยจ้ะขอคนกดเจ็ดห้าคนหนึ่งไปลาวให้เป็นแนวทางนะคะให้ฟรีๆค่ะ ไม่เรียกเก็บค่าน้ำใจค่าน้ำชาค่ากาแฟนะคะหนึ่งไม่เรียกเก็บและไม่รับเนาะใครถูกแล้วนะคะไปทำบุญเลยค่ะถูกแล้วซื้อกับข้าวไปเลี้ยงครอบครัวได้เลยนะคะหนึ่งไม่รับค่าน้ำใจนะคะให้แนวทางฟรีๆจะแตกสามตัวสองตัวสองตัวบนสองตัวล่างหรือว่าจะเข้าวิ่งรูดหนึ่งก็ไม่รับค่าน้ำใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ แคปแล้วกดเจ็ดให้หนึ่งหน่อยนะขอคนกดเจ็ดสักห้าคนนะเห็นคนเดียวอยู่เลยคนที่สองมาแล้วค่ะ คนที่สามมาแล้วค่ะ คนที่สี่มาแล้วค่ะ และและ และ และคนที่ห้ามาแล้วค่ะอ่ะไปลาวพัฒนาค่ะใครแคปหน้าจอแล้วกดสี่ค่ะลาวพัฒนาวันนี้ฟันสี่ค่ะลาวพัฒนาวันนี้ฟันสี่ใครแคปหน้าจอแล้วกดสี่ขึ้นมาค่ะใครกดสี่ขึ้นมาขอให้ถูกลาวพัฒนาสี่ตัวตรงไปเลยใครกดสี่ขึ้นมาขอให้ถูกลาวพัฒนาสี่ตัวตรงเลยค่ะแม่ใครถูกใครกดสี่ขึ้นมาขอให้ถูกลาวพัฒนาสี่ตัวตรงไปเลย ใครแคปหน้าจอแล้วกดสี่ขึ้นมานะคะก่อนหนึ่งจะปิดไลฟ์นะคะ ก่อนหนึ่งจะปิดไลฟ์นะ กดสี่กดสี่ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยนะจ๊ะ แคปหน้าจอ